สวัสดีครับเพื่อน มานำเสนอครับ เวลาน้อยๆนะฮะเย็นแล้วค่ำแล้วนะฮะแต่ก็ต้องกินนะครับ ถ้าใช้ไม่กินนี่ แห้งแน่นะครับ ที่กินนี้คือกินเพื่อที่จะบล็อกไม่ให้ร่างกายมันแห้งมากเกินไปนะครับ จึงต้องเพิ่มมานะครับ ปกติไม่ควรจะกินคาร์โบไฮเดรตนะฮะแบบข้าวขาวเนี่ย High จี ไอ เนี่ยนะในช่วงตะวันตกดินไปแล้วไม่แนะนำเลยสำหรับคนที่เลเวลไม่พอนะครับ พัง พังนะครับ แต่อาชัยกินเพื่อป้องกันการพังนะครับ พังของอาชัยคือมันจะแห้ง มันจะลีบนะฮะอาชัยเลยต้องกินเพิ่มนะครับอ่ะ ทีนี้วันนี้มีคีย์ลัดคือจะกินมื้อนี้สไตล์ vegan ให้ได้โปรตีนสัก สี่สิบ กรัม เออ โดยที่ว่าเอ้ย เอาแบบง่ายๆคีย์ลัดมีตัวช่วยมาเลยนะครับอ่ะอันนี้คือ pea protein นะครับ pea protein ก็จะเป็นโปรตีนที่เป็น isolate จากถั่วลันเตาสาย vegan เขาจะชอบกินนะครับ ก็ถ้าไม่เป็น pea protein ก็จะมีเป็นตัว isolate ที่เป็นถั่วเหลืองก็มีนะครับอ่าเป็น soy isolate protein นะฮะตัวนั้นจะโปรตีนสูงมากกว่าตัวนี้อีกนะครับแต่ตัวนี้ก็สูงแล้วนะ อ่ะทีนี้เวลาที่อาชัยจะทำคีรัตเนี่ยโดยที่เราขี้เกียจไปทำอาหารโปรตีนอะไรมายากเนาะอันนี้ก็มีส่วนหนึ่งง่ายๆ อันนี้ก็จะเป็น ถั่วและญี่ปุ่นเนาะอ่าไม่มีก็ได้นะครับ แต่อันนี้เนี่ยจังๆเลยแหละนะ เราจะใช้ปกติเข้ามาชงกินนะ ไม่ผิดครับไปใช้ลองมาหมดแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นโปรตีน isolate ที่คือพร้อมรับประทานเลยครับ ตักใส่ปากเลยก็ได้ครับ แต่ว่าคือคุณจะกลืนยากเลยครับนะฮะ อันนี้มันจะเป็นสกู๊ปใหญ่นะฮะอ่า ใช้ใช้ขนาดนี้เลย ใส่ลงไปในข้าวเลยครับ ใส่ลงไปในข้าวเอาอีกสักหน่อยหนึ่งอาชัยจะเอาโปรตีนสัก สี่สิบ กรัมบวกเลยนะฮะอ่านะฮะ มันได้โปรตีนประมาณ สามสิบ ครับนะมันได้โปรตีนประมาณ สามสิบ กรัม ที่เป็น isolate ส่วนนี้นะครับ แล้วก็ในข้าวขาวนี่ก็มีโปรตีนนะ แล้วก็ในถั่วและญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีโปรตีนนะฮะ สี่สิบ กรัมมันไม่ขาดอยู่แล้วครับในมื้อนี้ฮะ ทีนี้เวลาที่เราทำนี้เราไม่ได้ชงนะ ให้คลุกไปกับข้าวเลยนะ เนี่ยตัวเนี้ยให้คลุกไปกับข้าวเลย แล้วรู้หรือเปล่าว่าข้าวมันจะออกมาเป็นยังไง เวลากินแล้วเหมือนกับต้มไข่อะแล้วเอาไข่แดงมาคลุกข้าวอะอย่างนั้นเลย นะครับนี่คลุกลงไปเลยคลุกรวมกันไปเลยครับนี่ครับ มันก็จะเป็นข้าวที่แบบอุดมไปด้วยแบบโปรตีนสุดเลยอะนะเนี่ยนะฮะ เฉพาะในนี้ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ กรัมโปรตีนนะครับนะโปรตีนสูงมากนะอาชัยช่วงนี้จะกินคาร์โบไฮเดรตสูงกับโปรตีนสูงนะครับ อ่ามันเป็นสูตรของอาชัยณตอนนี้นะอ่าทีนี้ เราก็จะได้แบบโปรตีนล้นหลามนะ อาชัยจะเติมไขมันดีลงไปสักหน่อยอันนี้ก็เลือกมีหลายตัวให้เลือกใช้อะแต่วันนี้จะใช้เป็น Cocoa Burn เพราะว่าจะได้โอเมก้าสามสูงสักหน่อยเนาะอ่าเพราะว่ามันมีโอเมก้าสามด้วยกับน้ำมันมะพร้าว อ่าใส่ลงไปสักหน่อยครับไขมันดี good fat good fat นี่ นะ แล้วก็ เราอยากเพิ่มสารเขียวลงไปสักหน่อยใช้ใช้สาหร่ายสไปรูลิน่านะครับตัวนี้สั่งได้จากสวนปานะเลยนะ นะฮะฟาร์มปิดบุญสมฟาร์มนะฮะ ตัวนี้จะมีสารอาหารเยอะมากฮะ นี่ โอ้โห นี่ครับมีทั้งโปรตีนทั้งเอนไซม์วิตามินแร่ธาตุเพียบเลย นะสารประโยชน์เพียบนะ แล้วก็ ผงผักชยานี่ผงผักชยานี่ก็สุดยอด superfood ผักเลย ใส่ลงไปนะฮะมันมันมีสารผักเยอะมากนะเห็นอย่างเงี้ยกว่าจะได้ขวดนี้มานี่คือใช้มหาศาลเลยนะครับกว่าจะบีบอัดมาได้ขนาดนี้นะครับ เป็นผงผักที่เข้มข้นทำขายไม่ทันเลยนะแม่อันทำวันหนึ่งแบบ เก็บทำเต็มที่วันหนึ่งได้สี่ขวดครับแต่คนหนึ่งสั่งทีห้าขวดนี้ครับจะทำขายไงทันนะฮะทำไม่ทันนะฮะก็เลยอาชัยก็เลยบอกว่า ทำทันไม่ทันไม่รู้ต้องมีให้พ่อบ้านกินนะฮะว้า เนี่ย คุกแล้ว แค่นี้จริงๆก็แบบสุดแล้วแหละแบบไปหาซีอิ๊วมาราดกินได้เลยโปรตีนอย่างสูงนะฮะแต่วันนี้เรามีไอ้นี่เหลือเด้ เรามีแกงไตปลา vegan เรามีแกงไตปลา vegan เหลือใส่ลงไปเลย โอ้ กินแล้วมันเลยเหมือนข้าวคลุกไข่แดงแล้วก็มากินกับแกงไตปลา นี่ นะครับ โอ้โห ข้าวราดแกงเลย ข้าวราดแกงโปรตีนอย่างสูงอย่างหลาย นะฮะนี่ ที่แม่บ้านอะไรเหลืออยู่เนี่ยผักบุ้งผักบุ้ง ผัดผักบุ้งเอา มีวิตามิน วิตามิน เอ เบต้าแคโรทีนบำรุงสายตาเอามาเลย โอ้ได้เออก็ได้ผัก ก็จะเป็นแบบมื้อง่ายๆนะครับ กินเพื่อป้องกันการพังนะครับสำหรับชัยพังคือรีบนะฮะผอมแห้งเกินไปนะ นะฮะเพราะว่าบูตระบบการเผาผลาญขึ้นตอนนี้มันมันเยอะมันสูงนะครับถ้ากินไม่ถึงตอนนี้นะ รีบนะฮะรีบเลยนะฮะอ่ะนี่ ครับแถมกล้วยอีกสักสามลูกนะฮะนี่ครับ อ่า นี่ก็แบบ ถือว่าแบบโปรตีนเนี่ยอ่ะสี่สิบห้ากรัมบวกเลยรวมๆหมดทุกอย่างอ่ะนะครับ เป็นมื้อที่แบบหนึ่งอิ่มที่ไฮโปรตีนเลยนะครับแล้วก็คาร์โบไฮเดรตดีด้วยคาร์โบไฮเดรตเยอะไม่ได้น้อยหรอกขนาดนี้ นะครับประมาณนี้ครับดูเอาไว้นะเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ vegan แต่ว่าถ้าคุณยังเลเวลไม่ได้เป็นแบบอาชัยเนี่ยมื้ออย่างเงี้ยดีนะแต่คุณไปเลือกกินในตอนช่วงกลางวันนะครับ นะฮะ breakfast เนี่ยกินแบบนี้โอ้ได้โปรตีนเยอะเลยครับนะฮะอ้าวประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ